2 กรกฎาคม 2563 ว่าที่ร้อยตรีกฤษดาการพงศ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ติดตามการดำเนินงานของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานในการประกอบอาชีพเสริม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ณ บ้านโนนตะโก ตำบลหนองมะเขือ 3 กรกฎาคม 2563 ว่าที่ร้อยตรีกฤษดาการพงศ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการดำเนินการให้การสนับสนุนและให้กำลังใจทีมวิทยากรสัมมาชีพชุมชน ณ บ้านป่าพร้าว ตำบลหนองมะเขือ 7 กรกฎาคม 2563 นางสาวพิทยรัตน์หีบแก้ว อาสาพัฒนา ติดตามการดำเนินงานโครงการบริหารสัญญาและการบริหารหนี้ Move for Fun Team ณ บ้านหนองม่วงน้อย หมู่ 7 ตำบลหนองแวงนางเบ้า 8 กรกฎาคม 2563 นางปณัชชาศรีคง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ติดตามการดำเนินงานโครงการบริหารสัญญาและการบริหารหนี้ Move for Fun Team ณ บ้านเพชรใหญ่ หมู่ 8 ตำบลเพชรใหญ่ 14 กรกฎาคม 2563 นางสาวมาลินีแค่โส พัฒนาการอำเภอพล มอบหมายให้นางปณัชชาศรีคง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ดำเนินการโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้าน ณ บ้านหนองดู่ หมู่ 9 ตำบลลอมคอม 15 กรกฎาคม 2563 นางปณัชชาศรีคง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ดำเนินการโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้าน ณ บ้านหนองโจด หมู่ 5 ตำบลลอมคอม 15 กรกฎาคม 2563 นางสาวพิทยรัตน์หีบแก้ว อาสาพัฒนา ติดตามการดำเนินงานโครงการการบริหารสัญญาและการบริหารหนี้ Move for Fun Team กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน ณ บ้านฝาผนัง หมู่ 5 ตำบลหนองแวงนางเบ้า 16 กรกฎาคม 2563 นางปณัชชาศรีคง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ถอดบทเรียนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ณ บ้านเพชรใหญ่พัฒนา หมู่ 11 ตำบลเพชรใหญ่ 16 กรกฎาคม 2563 ว่าที่ร้อยตรีกฤษดาการพงศ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ติดตามการดำเนินงานโครงการบริหารสัญญาและการบริหารหนี้ Move for Fun Team กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ณ บ้านหนองแวงใน หมู่ 9 ตำบลหนองมะเขือ 17 กรกฎาคม 2563 ว่าที่ร้อยตรีกฤษดาการพงศ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ดำเนินโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้าน ณ บ้านหนองแวงนอก หมู่ 9 ตำบลหนองมะเขือ
เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย